สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูแอนอยากจะมาให้ ข้อคิดนะคะกับคุณแม่ทุกคนนะคะที่อยากจะสอนลูกแบบอุ้ยไม่อยากจะสอนอ่ะไม่อยากจะสอนลูกอ่ะ มีไหมคือแบบสอนแล้วเขาไม่ฟังเราหรือสอนแล้วเขารู้สึกต่อต้านกับเราอย่างเงี้ยค่ะคือ ไม่สอนแล้วนะคะคือเราอย่า คิดว่าเราจะต้องสอนลูกนะคะเพียงแค่ให้เราอะค่ะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะเมื่อไหร่ถ้าเราสอนการสอนเหมือนเราเป็นคุณครูแล้วสอนลูกใช่ไหม หรือสอนเป็นคุณครูสอนนักเรียนและนักเรียนบางคนน่ะเขาก็ต่อต้านบ้างบางคนก็ตั้งใจฟังบางคนก็ไม่ตั้งใจฟังบ้างนะคะเอาใหม่นะคะเอาเป็นแบบว่า ให้คุณแม่นะคะสอนคือแบบเป็นตัวอย่างอย่าใช้คำว่าสอนนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกคือว่าถ้าลูกของคุณนะคะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเนาะอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงหรือฉุนเฉียวลองกลับมาสังเกตตัวเองนะคะกลับมาสังเกตคุณแม่เองนะคะว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือเปล่าเป็นคนฉุนเฉียวหรือเปล่านะคะอย่าเพิ่งไปดูลูกนะคะ กลับมาหาตัวเราครูแอนก็เป็นนะคะเมื่อก่อนนะคะก็ พอเราไม่ได้ถูกฝึกแบบนี้นะถูกฝึกก็คือกลับมาเปลี่ยนตัวเองนะคะเราจะเป็นคนอารมณ์แบบร้อนแล้วทีนี้เราก็จะเห็นพฤติกรรมบางอย่างของลูกของเราอะค่ะที่แสดงกับเราว่าเฮ้ยอันนี้มันเหมือนเราที่เราเคยทำกับเขาเลยนั่นแหละค่ะคือตัวคุณเองนะคะที่โชว์ให้เขาเห็นและลูกของคุณนะคะช่วงที่เขายังเด็กเขาจะก๊อปปี้พฤติกรรมของคุณเลยนะคะซึ่งครูแอนมีประสบการณ์หลังจากที่ครูแอนเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะคะเป็นคนใจเย็นขึ้นค่อยๆคุยกับเขาเมื่อก่อนไม่ได้ค่ะคุยแบบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเริ่มใจเย็นค่อยๆคุยกับเขาลูกของคุณนะคะอาการที่เขาฉุนเฉียวหรืออาการที่เขาแบบว่าต่อต้านเราอะค่ะมันก็จะลดลงเห็นไหมคะสอนแบบไม่ต้องสอนแต่ว่าคุณแม่จะต้องเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างให้กับเขาเท่านั้นเองนะคะไม่ว่าคุณอยากให้ลูกของคุณตั้งใจเรียนหรือ เป็นคนที่น่ารักคุณแม่ก็ต้องเป็นคนน่ารักนะคะอยากให้เขาได้ อ่านหนังสือตอนกลางคืนคุณแม่ก็ต้องอ่านหนังสือตอนกลางคืนด้วยเขาถึงจะก๊อปปี้คุณแม่นะคะอันนี้คือประสบการณ์เรื่องจริงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าครูแอนจะเอาประสบการณ์ของการเลี้ยงลูกของครูแอนแล้วพอครูแอนเปลี่ยนตัวเองแล้วมันทำให้ ลูกของครูแอนดีขึ้นครอบครัวของครูแอนดีขึ้นครูแอนก็มาแชร์นะคะใครอยากจะก๊อปปี้ก็ได้เลยนะคะถ้าใครคิดว่าวิธีการนี้ไม่เหมาะกับครอบครัวของคุณก็ไม่ต้องไปก๊อปปี้ก็ไม่ต้องมาก๊อปปี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นที่รักซึ่งกันและกันค่ะ